pH714 ช่องเล่านิยาย นำเสนอเรื่องเผ่ามนุษย์ครึ่งสัตว์ต้องถูกกำจัด Story by จี้ท่องโลก Chapter 1 จุดกำเนิดเริ่มต้นที่ศูนย์วิจัย 1/2 Number 172 Eve
คำเตือน นิยายเรื่องนี้ล้วนแล้วแต่เป็นจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ทุกอย่างคือเรื่องสมมติ ตัวละคร บุคคล สถานที่ เนื้อหา มีความเป็น Fantasy ฉะนั้นแล้วโปรดอย่าถามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย Trigger Warning Fantasy พารานอมอล omegaverse action Drama ปนน้ำตา แต่ก็มีรอยยิ้ม จบสวย แถมพ่วงด้วยว่าคู่พระนายมีเจ้าก้อยกันด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วขี่จักรยานไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่มีมันสมอง และสามารถควบคุมกลไกความคิดได้ดีกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ พวกเขาเรียนรู้และสร้างบางสิ่งขึ้นมาด้วยสองมือ โดยอาศัยความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเป็นเครื่องพัฒนา ดัดแปลงพันธุกรรมยีนระหว่างมนุษย์กับสัตว์ หล่อรวมโครโมโซมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติไม่อาจให้กำเนิดได้ท้ายที่สุดแล้ว พวกเรานักวิจัยก็เอาชนะและประสบผลสำเร็จอย่างน่าเหลือเชื่อ เกิดเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์กว่า 70% และในด้านของกายภาพ พวกเขายังคงสัญชาตญาณของสัตว์ชนิดนั้นไว้อย่างเห็นได้ชัด นิสัยและการแสดงออกบ่งบอกถึงตัวตนของพวกเขา หนึ่งในหญิงสาวผู้เต็มใจเข้าร่วมการทดลองของปีนี้ ได้กำเนิดเด็กทารกที่อุ้มท้องมานานเกือบ 9 เดือน นี่ไม่ใช่ลูกของเธอ เมื่อคลอดออกมาแล้ว เด็กจะกลายเป็นสมบัติของสถานวิจัยใต้ดินแห่งนี้ ตามสัญญาที่ได้ตกลงไว้ ตัวเมียหรือตัวผู้ หนึ่งในชายผู้ทำคลอดเมื่อเอาเด็กออกได้ก็ไม่คิดจะเหลียวแล เขาใช้สรรพนามถามเพื่อนในทีมเดียวกัน ราวกับสิ่งที่ทำคลอดมากับมือนั้นไม่ใช่มนุษย์ ผู้หญิง หญิงวัยกลางคนในทีมปฏิบัติเดียวกัน เมื่อตรวจเช็คเพศของเด็กอย่างแน่ใจแล้วก็ตอบออกไป แต่เหมือนเธอจะตายแล้วนะ หญิงสาวอีกคนที่เป็นผู้ทำคลอด อุ้มทารกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่ถึง5 นาที ร่างก็สิ้นลมหายใจ ตายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เหตุการณ์นี้พวกทีมหมอทำคลอดเจอจนรู้สึกชินไปแล้ว มีเด็กครึ่งมนุษย์นับไม่ถ้วนที่ถูกสังเวยชีวิตในห้องนี้ และวิธีจัดการกับศพคือ ฝังกลบหรือเก็บดองในโหลแก้ว เพื่อไว้เป็นตัวอย่างของการศึกษาและพัฒนาต่อไป เขาตายเหรอ หญิงสาวผู้ให้กำเนิดที่นอนรู้สึกตัวอยู่บนเตียงผ่าตัด เอ่ยถาม ใบหน้าอิดโรย เหลือบสายตามองทางทารกน้อยที่อยู่ในรถเข็นขยะติดเชื้อ ก็อย่างที่เห็น ถึงจะอุ้มท้องมาครบกำหนด แต่ก็ไม่มีอะไรมาการันตีว่าคลอดออกมาแล้ว เด็กจะแข็งแรง ทารกครึ่งมนุษย์สัตว์ตัวเล็ก และผอมมาก น้ำหนักตัวหลังจากชั่งวัดแล้วต่ำกว่าเกณฑ์ ทุกชีวิตที่เกิดมา ไม่ว่าจะมีลักษณะแบบไหน พวกเขาจะทำการประเมินและจดบันทึกลงในแฟ้มประวัติทุกการทดลอง ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ตาม นี่ แล้วเขาเป็นตัวอะไร เธอถาม เพราะมองไม่ค่อยชัดว่าสิ่งที่ตัวเองเบ่งคลอดออกมาเมื่อครู่ คือครึ่งมนุษย์ของสัตว์ชนิดไหน เพราะเธอมีหน้าที่แค่ตั้งครรภ์และอยู่ให้ถึงวันกำหนดคลอดแค่นั้น เกือบ9 เดือนที่ผ่านมา เธอไม่รู้เลยว่าตัวอะไรอยู่ในท้องของเธอ และตอนนี้ก็สิ้นสุดหน้าที่ของการอุ้มบุญแล้ว เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอก หญิงสาวตอบไปห้วนๆ เธอไม่อยากมาเสียเวลาอธิบาย และต้องมานั่งอาลัยอาวรณ์กับผู้เป็นแม่ ทว่าจู่ๆระหว่างที่พวกเขากำลังทำความสะอาดสถานที่และเก็บอุปกรณ์อยู่นั้น ก็ได้มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเดินเข้ามาในห้อง เธอคือกระต่ายใช่ไหมครับ เสียงของเด็กชายเอ่ยถาม เมื่อเขามาเห็นเพื่อนของตนนอนแน่นิ่งอยู่ในรถ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัย พาให้รูม่านตาของเด็กครึ่งมนุษย์หมาป่า ขยายออกกว้าง ใบหูที่ดูนุ่มนิ่มต่างชี้ขึ้นบ่งบอกว่าเด็กคนนี้กำลังวิเคราะห์เหตุการณ์ตรงหน้า หมายเลข 172 ใครอนุญาตให้เธอเข้ามาในห้องนี้ บอกไปหลายรอบแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าห้ามเข้า ชายผู้ทำคลอดที่ยังอยู่ในห้องผ่าตัด เอ่ยน้ำเสียงคล้ายกับว่าไม่พอใจ เพราะหลายครั้งแล้วที่เด็กคนนี้ชอบเข้ามาทำตามอำเภอใจ อีฟ เธอจะเข้ามาไม่ได้นะ ด็อกเตอร์สั่งห้ามไว้จำไม่ได้หรอ เดี๋ยวก็โดนดุเอาหรอก หมายเลข 172 หรืออีฟ เด็กชายวัย 9 ขวบ ครึ่งมนุษย์หมาป่า สายพันธุ์อาร์กติกเพียงคนเดียวที่ประสบความสำเร็จจากการดัดแปลงพันธุกรรม และได้รับสิทธิพิเศษต่างจากเด็กคนอื่นๆ ไม่ต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมในพื้นที่จำกัด ไม่ต้องเหนื่อยทำงานเพื่อแลกอาหาร อีกทั้ง ยังเดินเหินได้อย่างอิสระ ภายในศูนย์วิจัยแห่งนี้ เขาถูกเลี้ยงดูเหมือนกับลูกมนุษย์คนหนึ่ง และเป็นเด็กคนเดียวที่พวกเขาตั้งชื่อเล่นให้ตามคำขอของหญิงอุ้มบุญก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ส่วนตัวเลข 172 คือลำดับการเกิดของเขา ผมแค่อยากช่วย ถ้าอยากช่วยก็ไปรอข้างนอก ยืนอยู่ตรงนี้พวกเราจะทำงานไม่สะดวก หากถามว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงได้ถูกปฏิบัติต่างจากคนอื่นๆ คำตอบนั้นอยู่บนใบหน้าของเขาแล้ว ดวงตากลมโตสีแดงมรกตสวยงามและเต็มไปด้วยความน่าพิศวง พวกเขาไม่เคยค้นพบถึงสายพันธุ์ของหมาป่าที่มีดวงตาสีแดงมาก่อน อีกทั้งสีผิวที่ขาวราวกับผืนหิมะ ผมเส้นเล็กสีปุยฝ้ายบริสุทธิ์ที่ยาวสลวย หรือแม้แต่เส้นขนบนเปลือกตาก็บางเบาราวกับขนนก ช่างเป็นใบหน้าที่งดงาม ดังว่าเขาคือครึ่งมนุษย์ที่ถูกสร้างโดยพระเจ้า ทุกองค์ประกอบของร่างกายเด็กคนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรานักวิจัยยังคงศึกษาเพื่อหาคำตอบของปริศนา ลักษณะพิเศษนี้จึงทำให้เขาถูกปฏิบัติต่างจากเด็กคนอื่นๆ ผมขอดูแค่แป๊บเดียวพอครับ เด็กชายยังดื้อเอ่ยขอ เขามักจะแอบเข้ามาที่นี่อยู่บ่อยครั้ง ทั้งตอนที่หมอพวกนี้อยู่ในช่วงปฏิบัติงาน และตอนที่ไร้แสงไฟ เมื่อไม่มีใครอยู่ เพราะความใคร่อยากรู้ในวัย9 ขวบทำให้เขามักสวมบทบาทเป็นนักสำรวจตัวจิ๋วอยู่ตลอด ไม่ได้ ออกไปอยู่ข้างนอกเร็ว โทษทีเออร์วิน หมายเลข 152 มีบาดแผล ชายในชุดจัมป์สูทสีดำ ซึ่งเป็นผู้ดูแลเราครึ่งมนุษย์สัตว์ เปิดประตูเข้ามา พร้อมกับเด็กครึ่งมนุษย์เสือดาวเพศชาย ที่มีบาดแผลลึกบนใบหน้า โดนอะไรมาอีกละนั่น ขยันทะเลาะกันซะจริงๆ หมอที่ประจำอยู่ที่นี่มีไม่มากนัก ทีมแพทย์อย่างพวกเขาจึงต้องรับจบทุกอย่างเกี่ยวกับการรักษา ไหน ดูหน่อยสิ ไปโดนอะไรมา เออร์วิน ชายผู้ที่ทำงานอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สถานวิจัยแห่งนี้จัดตั้งขึ้น เขาเดินไปยังตัวปัญหาที่ยืนเลือดอาบอยู่บนใบหน้า ไอ้แมวป่านั่นมันแกล้งผมก่อนนี่ครับ เด็กชายที่เป็นครึ่งมนุษย์เสือดาว กล่าวด้วยใบหน้าปนอารมณ์โมโห พวกสัตว์กินเนื้อมักมีเรื่องให้ทะเลาะกันแทบทุกวัน แต่เด็กคนนี้ก็โตมากพอที่จะแยกแยะเรื่องผิดชอบชั่วดีได้แล้ว หมายเลข152นายโตแล้วนะ ควรควบคุมอารมณ์ตัวเองได้สักที เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะได้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนี่ถ้ายังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็อย่าหวังจะได้ออกไปข้างนอก เมื่อเด็กๆอายุครบ15ปีบริบูรณ์พวกเขาจะมีบ้านและมีชื่อเป็นของตัวเองโดยจะมีบุคคลภายนอกที่สนใจและติดต่อเข้ามาเพื่อจับจองพวกเขาพร้อมแลกกับเงินจำนวนหนึ่งเพื่อในสถานวิจัยแห่งนี้ได้ขับเคลื่อนต่อไปเมื่อพวกเด็กๆถูกรับตัวออกไปพร้อมกับเซ็นสัญญาตามข้อตกลงสินทรัพย์ที่มีชีวิตนี้ก็จะตกเป็นของเด็กคนนั้นแต่เพียงผู้เดียวไม่มีใครรู้เลยว่าหลังจากที่เด็กๆเหล่านี้ถูกรับตัวไปแล้วพวกเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรหรือถูกปฏิบัติแบบไหนเพราะเมื่อส่งมอบแล้วพวกเขาจะไม่ติดตามผลถ้าเจอครอบครัวใจดีก็คงเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งหากแต่โลกภายนอกมันไม่ได้สดใสอย่างที่คิดก็คงเหมือนตกนรกทั้งเป็นและหลายสิบปีมานี้ มีอมนุษย์มากกว่า100ชีวิตที่ถูกส่งออกไปยังโลกภายนอกกระจัดกระจายอยู่รวมกับชาวมนุษย์เสมือนชาติพันธุ์เดียวกันทว่าภายใต้กฎหมายที่ยังไม่ถูกรองรับจึงทำให้พวกเขายังถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพแต่การทดลองนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นดีเห็นงามกับผลผลิตที่ดูป่าเถื่อนแน่นอนว่าเสียงของบุคคลภายนอกนั้นแตกออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งกลุ่มที่ต่อต้านและกลุ่มที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังที่มีจำนวนมากกว่า ขอโทษครับ เด็กครึ่งมนุษย์เสือดาวก้มหน้าสำนึกผิดเกิดมาทั้งชีวิตเขาไม่เคยได้ย่างกายออกไปยังด้านนอกเลยสักครั้งมันเปรียบเสมือนเป็นความฝันสำหรับเด็กที่อยากวิ่งเล่นในสนามหญ้าสักครั้งอยากสัมผัสกับอากาศและลงเหยียบพื้นดินพวกเขาโหยหาธรรมชาติโดยสัญชาตญาณ ช่างเถอะจะขอโทษอีกสักกี่ครั้งก็ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนไปนั่งรอข้างนอกไปพวกเรากำลังทำความสะอาดห้องมายืนให้เลือดหยดอยู่ตรงนี้มันสกปรก ครับ ใบหน้าอาบเลือดเดินออกไปพร้อมกับผู้คุมที่มาด้วยกันดวงตาเรียวคมสไลด์มองเจ้าเด็กหมาป่าที่เดินต้อยๆตามออกมาด้วย แล้วนี่นายมีแผลด้วยหรือไงถึงได้มาอยู่ตรงนี้ เปล่า อีฟหยุดมองและเดินเข้าไปยืนจ้องใบหน้าของเพื่อนเผ่าเดียวกันมองอะไร เสือดาวหนุ่มถามพร้อมกับยกมือข้างหนึ่งปาดคราบเลือดที่เริ่มเหนียวแห้งติดผิวหน้าขอดูแผลหน่อยสิ ฮะ สิ้นคำขอจู่ๆอีฟก็ได้ยื่นมือไปจับใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยของเหลวสีแดง เรียวนิ้วรูปกดลงรอยบาดแผลราวกับตั้งใจ แต่มาซี้ซั้วจับโดยไม่ได้รับคำอนุญาต จึงทำให้เจ้าเสือดาวสะบัดหน้าหนีพร้อมกับแยกเขี้ยวขู่ใส่ เฮ้เฮ้อย่ามาทะเลาะกันตรงนี้เชียวนะ เสียงใหญ่ของผู้คุมเอ่ยห้ามปรามทำให้ทั้งคู่ยืนอย่างสงบเสงี่ยมในทันที แล้วนายจะมาจับหน้าฉันทำไม ไม่มีอะไรจะทำแล้วหรือไง เจ้าของเสียงขู่เมื่อครู่เอ่ยเบาในระยะที่อีฟได้ยิน คุณจะได้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วงั้นเหรอครับ อีฟถามกลับขายว่าเมินเฉยต่อเรื่องที่กระทำเมื่อครู่ ขณะที่ดวงเนตรสีแดงมรกตจ้องมองของเหลวที่เปื้อนติดอยู่บนมือ อีกไม่กี่วันอายุของฉันก็จะครบกำหนดแล้ว น่าอิจฉาจังเลยนะครับ ผมก็อยากออกไปเร็วๆบ้างจัง อิจฉาอะไรของนาย คิ้วขมวดมองตาขวางใส่ อันที่จริงแล้วเหล่าครึ่งสัตว์ที่นี่ไม่ค่อยจะชอบใจอีฟกันนัก เหตุผลเป็นเพราะเจ้าเด็กครึ่งมนุษย์หมาป่าได้สิทธิพิเศษกว่าเด็กคนอื่นๆ แล้วใครกันแน่ที่ต้องอิจฉา หมายเลข152ไหนมาดูสิว่าแผลลึกขนาดขั้นต้องเย็บเลยหรือเปล่า เพียงไม่นานเออร์วินหมอที่อยู่ในห้องก็เดินออกมาพร้อมกับกล่องปฐมพยาบาล ใบหน้าของชายวัย40เศษ พินิจมองเจ้าครึ่งมนุษย์เสือดาว ก่อนจะหยิบผ้าก๊อซชุบแอลกอฮอล์มาเช็ดคราบเลือดที่แห้งติดบนผิวหน้า เป็นลูกผู้ชาย ถ้าแสบก็ต้องอดทน เข้าใจหรือเปล่า ครับ เขายืนนิ่ง กดเกร็งใบหน้า รอรับความแสบร้อน ทว่าเขากลับไม่รู้สึกถึงความเจ็บแสบอย่างที่จินตนาการเอาไว้ หืม อะไรกันเนี่ย หมอแปลกใจเมื่อเช็ดรอยเปื้อนที่บดบังบนผิวออก ก็พบว่ารอยแผลขนาดยาวมันได้สมานกันแล้ว เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น นี่นายโกหกฉันงั้นเหรอ เอ๋โกหกอะไรล่ะครับ เจ้าครึ่งมนุษย์เสือดาวจับคลำผิวหน้าของตนด้วยความสงสัย โกหกอะไร เขาไม่เข้าใจ และผู้คุมที่มาด้วยกันก็ยืนยันว่าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือคนที่นี่ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดที่จะแต่งเรื่องขึ้นมา เพื่อเพิ่มงานให้ตัวเองหรอกนะ แผลมันสมานกันแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ที่เห็นเลือดหยดอย่างกับน้ำนั่นมันอะไร สมานงั้นเหรอ ถึงว่าไม่รู้สึกเจ็บแสบอย่างที่คิด แค่รู้สึกระคายผิวยิบยิบเท่านั้นเอง ในตาของหมายเลข152ประดังไปด้วยความสงสัย มันเกิดอะไรขึ้นกับบาดแผลของเขา ทว่าสิ่งที่เด็กอายุใกล้เลข15ตระหนักคือฝ่ามือของอีฟที่ซี้ซั้วมาจับก่อนหน้านี้ อีฟ หืม เกี่ยวอะไรกับหมายเลข 172 ดวงตาสีเหลืองมัสตาร์ดเหลือบมองไปยังอีฟทว่าตอนนี้เจ้าเด็กนั่นดันได้หายไปแล้ว อีฟ ก่อนหน้านี้เจ้าเด็กตัวเผือกนั่นใช้มือสัมผัสใบหน้าของผม สัมผัสงั้นหรอ เออร์วินได้ยินเช่นนั้นก็กระตุกหัวคิ้วด้วยความแปลกใจ แล้วเด็กนั่นหายตัวไปไหนแล้ว อีฟเป็นเด็กครึ่งมนุษย์สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงของพัฒนาการอยู่ตลอด เขาเป็นเด็กฉลาดในหลายๆด้าน ฉลาดเกินกว่าอายุ ทว่าคำพูดที่ได้ยินไปเมื่อครู่ หากสิ่งที่เขาคิดคือพัฒนาการของความสามารถจริงๆ ก็คงเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดจะเหลือเชื่อ และในขณะเดียวกันนั้นเอง อีฟที่หายตัวไป เด็กคนนี้ไม่ได้หายไปไหน แต่กำลังตั้งใจกระทำเรื่องบางอย่างที่ขัดกับหลักสมดุลของธรรมชาติ ภายในห้องคลอดซึ่งไร้เจ้าหน้าที่ เสียงของเด็กทารกที่สิ้นลมหายใจไปแล้ว จู่ๆก็ส่งเสียงร้องออกมา เจ้ากระต่ายน้อยหูสั้น ถีบเท้าในอ้อมแขน และเปิดตามองใบหน้าแสนงดงามของผู้ชุบชีวิต เธอฟื้นแล้วครับ ฝ่ามือที่เป็นดังยารักษาลูบใบหน้าของทารกน้อย ในขณะที่ดวงตากลมโตของอีฟทอแสงสีแดงออกมาราวกับร่ายเวทมนต์ เขามอบชีวิตใหม่กับเด็กคนนี้ และส่งคืนสู่ผู้ให้กำเนิด พระเจ้า นี่เธอทำได้ยังไงกัน ทารกน้อยที่นอนหมดลมหายใจ และถูกทิ้งไว้ในรถเข็นขยะ ได้เด็กครึ่งมนุษย์หมาป่า ช่วยชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อย่างน่าอัศจรรย์ หญิงสาวไม่อยากจะเชื่อสายตา เธอรับลูกของเธอไว้ และมองดูด้วยความเอ็นดู เด็กน้อยผู้เป็นอมนุษย์ แม้จะมีใบหูเล็กนุ่มนิ่มที่เป็นกระต่าย แถมยังมีปลายหางสั้นดุกดิกบริเวณก้นกบ แต่หน้าตาอันไร้เดียงสานี้เหมือนกับผู้ให้กำเนิดไม่มีผิด ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อวานผมเจอแมลงมีปีก น่าจะเป็นผีเสื้อ เพราะเคยอ่านเจอในหนังสือ มันนอนอยู่บนพื้น ผมคิดว่ามันตายแล้ว เพราะปีกมันขาด แต่พอผมสัมผัสมัน จู่ๆมันก็บินหนีผม ฝ่ามือขาวสะอาดอันเรียวบางที่เคยอุ่นอยู่ตลอดเวลา อีฟไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มันรู้สึกถึงความเย็นเยือกอย่างผิดแปลกไปจากเดิม พัฒนาการในวัย9 ขวบไม่ใช่แค่การท่องจำหนังสือได้ทุกตัวอักษร หรือสื่อสารได้หลายภาษา แต่ความสามารถนี้มันเกินการควบคุมไปแล้ว หมายเลข 172 ยืนอยู่กับที่ ห้ามขยับเด็ดขาด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง pH714เล่านิยาย ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หากถูกใจ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ชอบฟังนิยายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ writer เขาฝากมาบอกว่าเรื่องนี้ e-book จบเรียบร้อยแล้วไปตามสอยได้เลยค่ะ แอดแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ